ชุดเซ็ตผ้าเช็ดตัวและผ้าเช็ดหน้ารวมตุ๊กตาหมีลอตโซ่ สำหรับความน่ารักและคุณภาพที่ไม่เหมือนใคร สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำของดีน่าใช้และราคาถูกมากค่ะ นี่คือชุดเซ็ตผ้าเช็ดตัวและผ้าเช็ดหน้าสองชิ้น รวมตุ๊กตาหมีลอตโซ่สองชิ้น ชุดเซตนี้มีทั้งผ้าเช็ดตัวและผ้าเช็ดหน้าสองชิ้นที่มาพร้อมกับดีไซน์การ์ตูนที่น่ารักจากเกาหลี และผ้าขนหนูที่อาบน้ำได้ ตุ๊กตาหมีลอตโซ่ที่มาในชุดชุดนี้เป็นชุดกำมะหยี่สตรอเบอรี่ที่มีแพทผ้าปักอย่างดี สินค้ามีคุณลักษณะเด่นคือการต้านแบคทีเรียและการแห้งเร็ว เหมาะสำหรับทุกเพศ มีความละเอียดอ่อนนุ่มและเหมาะกับผิวเด็ก มาในแพ็กเกจสวยงามที่ทำให้เป็นของขวัญที่น่ารัก สินค้ามีขนาดดังนี้ ผืนใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบคูณเจ็ดสิบ เซนติเมตร ผืนเล็ก เจ็ดสิบห้าคูณสามสิบห้า เซนติเมตร เรามีสองสีให้เลือก สินค้านี้เป็นไอเทมที่น่ารักและมีคุณภาพสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ที่ชื่นชอบการ์ตูนหมีลอตโซค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบไว้ ขอบคุณค่ะ